ดีครับมันอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับ อยากจะรู้ว่านะครับ2ตัวนี้นะครับ คือมี skill นะครับในการผลักกระเด็นถอยหลังนะครับ ก็จะเอามา ผลักนะครับในส่วนของ ตัวอัญเชิญของบาวยมทูตนะครับ ก็อยากจะรู้ว่า ถ้าลงตัวหนึ่งหรือว่าลง2ตัวเข้าไปนะครับ skill ผลักมันจะดีขนาดไหนนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับ2ตัวนะครับ มาดูตัวแรกนะครับในส่วนของซิลฟี่นะครับซิลฟี่ก็จะมี skill ผลักที่ถือว่าใช้ได้นะครับ ยกเลิกอมตะนะครับทำ damage แล้วก็ 3,300 นะครับ ผลัก Ranger กระเด็นถอยหลังนะครับ นี่เป็น ตัวที่ถือว่าใช้งานได้นะครับ แล้วของเลมนะครับเลมก็จะเป็น buff แล้วก็ damage จะหนักหน่อยนะครับ ก็คือยกเลิกอมตะนะครับ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูแล้วก็ทำ damage 4,000 ทำศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ2ตัวก็เงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า เวลาเจอบอสนะครับ มันจะผลักได้ขนาดไหน แล้วก็จะเอาไปลองกับตัวของยมทูตกันนะครับ ขั้นแรกมาก็เจอบอสก่อนนะครับ เจอบอสก่อน น่าจะชิวนะครับ โอเคคูณ2บอสวิ่งมานะครับ อันนี้ก็ buff นะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ ตับนะครับไม่ นี่นะครับ ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ระยะก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของน้องเลมนะครับ ถ้าเป็นซิลฟี่นะครับซิลฟี่ก็ ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะ buff วิ่งไป ไกลเกินนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ ไม่ได้ผลักไกลมากนะครับนี่ นี่ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือ พอได้นะครับ ก็จะเอามาทดสอบกันนะครับว่ามันจะได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยว เอาในส่วนของตัวของเลมก่อนนะครับ ก็ต้องหาแท้งบ้านๆสักตัวนะครับ ชนไว้นะครับ อันที50กว่าล้านอ่ะ ให้น้องไปนะครับ ก็ปล่อยไว้นะครับก็ได้นะครับไม่มีอะไรมาก นะครับทีมป้องกันพอใช้ได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เลือดก็ไม่เยอะเท่าไหร่เกียร์ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ นี้ก็เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับแล้วก็จะลองทดสอบทั้ง2ตัวดูทีเดียวนะครับ ดูนะครับไม่คุ้มไม่คูณ2นะครับ ดูนะครับเล็มปึ๊บไม่ไปนะครับ แต่มันก็แตกนะครับ นี่ครับ นี่มีกระเด็นกับหลังนะครับนี่ครับนี่ครับ โดนนะครับผีโดนนะครับนี่ครับ จะมีผีอยู่ตรงหน้าป้อมศัตรูนะครับ ถือว่าได้นะครับสำหรับเลมนะครับ เลม skill โดนก็จะได้นะครับ นี่นะครับ จะมี วิญญาณตรงที่เป็นผีนะครับนี่ครับ กลับไปตายหน้าป้อมนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของ น้องซิลฟี่นะครับซิลฟี่ก็ ต้องบอกนะครับมันจะไม่ค่อยไหวนะครับ ก่อนอื่นก็หาซิลฟี่ก่อนนะครับน้ำมืดนะครับ จำเป็นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าซิลฟี่ผมมันบางนะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง เอาตัวนี้มากันให้นะครับ นี่ดูนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับกระเด็นได้นะครับ ถ้า skill โดนนะครับมันก็กระเด็นนะครับนี่ครับ ผีที่อัญเชิญมานะครับนี่ครับ กระเด็นไปด้านหลังนะครับ นี่นะครับ มีผีตรงนี้นะครับ โดนนะครับ ถ้าสกิลโดนก็จะเด้งไปข้างหลังนะครับ แต่ส่วนมากมันไม่ค่อยโดนนี่แหละครับ ก็ถือว่าได้นะครับ ใช้ได้ ใช้ได้นะครับ เจอร่างวิญญาณก็พอเอามาใช้งานได้นะครับ ดูนะครับ ปล่อยสกิลทีที่ ตุ๊บ ก็ได้นะครับ ผีถ้าโดนก็กระเด็นนะครับ ถือว่าได้ทั้งสองตัวนะครับ ยมทูตก็จะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอย่าให้มันดันหน้าป้อมนะครับ เดี๋ยวโดนใบ้นะครับ ตายยกตี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความสามารถในการผลักกระเด็นตัวอัญเชิญนะครับ ของยมทูตได้นะครับ สำหรับสองตัวนี้ก็ใครมีก็เอาไว้ติดทีมสักตัวนะครับ เผื่อเจอยมทูตนะครับ จะได้รับมือได้นะครับ แต่ต้องแม่นนะครับ สกิลโดนก็ได้นะครับ ถ้าสกิลไม่โดนก็ดวงซวยไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ